วันนี้มาลงเบ็ด สี่หลัง ลงเบ็ดสี่หลัง เป็นเหยื่อ ปู เหยื่อปู โอเค หลังแรก ลงตรงนี้ ลงในบ่อปลา กับลงในบ่อ กับลงในแปลงนา อย่างละ2 คันเบ็ด2 คัน โอเค โอเคครับนี่ลงแล้ว อันหนึ่ง